เนี่ยตรงที่เราแซกเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นกลางหน้าค่ะ ตรงเนี้ยเราจะเอาสาบใหญ่3 เซนอย่างตัวนี้ใหญ่3 เซนนะคะ ตัวนี้ใหญ่3 เซนนะเราก็วัดเข้าออกจากเส้นกลางอ่ะ 1.5 รวมกันเป็น3 เซนแล้วหลังจากนั้นเวลาเราต่อเราก็ต่อเส้นนี้ค่ะ หรือว่าผ้าบางชนิดไม่ต้องต่อก็ได้ เราจะใช้แบบพับไปเลยก็ได้ พับเย็บมาให้ได้เป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องต่อลายก็ได้นะ แต่ตัวนี้เขามีลายให้เราเล่นเราก็เลยต้องตัดต่อให้มันมองดูสวยงามนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเสื้อตัวนั้นอัดกาว ถ้าเราแบะแบบนี้ มันทำสาบแบบนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าตรงนี้เราจะเห็นกาว เราต้องทำสาบที่เป็นแบบว่า ต้องมีสาบแบบแบะไปถึงตรงนี้ให้สาบมันจะเห็นผ้าตรงนี้ด้วยค่ะ มีเดี๋ยวไม่รู้อ้อยเคยสอนไปหรือเปล่านะ แต่นี่พูดแนะนำให้รู้สำหรับมือใหม่อะเนาะว่าถ้าเกิดว่าผ้าเราไม่อัดกาวเราทำแบบสาบแบบนี้ได้ค่ะ เนี่ยจะพับเย็บไปเลยหรือจะตัดต่อก็ได้นะ ก็คือสาบอยู่แค่3 เซนเนี่ยตรงเนี้ยพูดง่ายๆนะ